สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเรื่องราวฆาตกรรม รายการของเราจะนำเสนอเรื่องราวฆาตกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นจริงทั่วทุกมุมโลก ฝากกดติดตาม กดไลค์ ช่องน้องใหม่อย่างเราด้วยนะ คำเตือน คลิปวิดีโอนี้มีเนื้อหาของคำพูดจากข่าวที่ค่อนข้างรุนแรง ผู้ฟังท่านใดที่รู้สึกไม่สบายใจในการรับฟังและรับชมให้ข้ามคลิปวิดีโอนี้ไปก่อนนะคะ ด้วยความเป็นห่วงจากปลาจ้มค่ะ อะไรทำให้ผู้หญิงคนหนึ่งลงมือสังหารเพื่อน ตัดศีรษะ แล้วยัดศพใส่กระเป๋าเดินทางไว้นาน2 สัปดาห์ก่อนเอาศพไปทิ้งในป่าที่อยู่ห่างออกไปกว่า 300 กิโลเมตรเพื่ออำพรางคดี สำหรับเจมามิเชลคำตอบง่ายๆคือความโลภ มิเชลคือฆาตกรอำมหิตแรงจูงใจในการก่อเหตุคือเงิน ข้อเท็จจริงของการกระทำอันไร้จิตใจของคดีนี้ช่างน่าตกตะลึง สารวัตรสืบสวนจิมอิสวูดแห่งสำนักงานตำรวจนครบาลลอนดอนกล่าว นี่คือเรื่องราวของมิตรภาพที่เริ่มต้นขึ้นที่โบสถ์คริสต์แห่งหนึ่งและจบลงด้วยความตายของหญิงคนหนึ่ง ส่วนอีกคนถูกศาลพิพากษาจำคุกตลอดชีวิตโดยให้รับโทษจองจำไม่ต่ำกว่า 34 ปี คดีนี้ถูกเปิดโปงขึ้นในช่วงบ่ายวันหนึ่งของฤดูร้อนปี 2021 เมื่อนักท่องเที่ยวครอบครัวหนึ่งไปพบกับภาพอันน่าสยดสยองของศพไร้ศีรษะในป่าที่เมืองตากอากาศชายทะเลในมณฑลเดวอน เหยื่อรายนี้คือมีคุณชองชาวมาเลเซียวัย 67 ปีที่รู้จักในนามเดโบราซึ่งหายตัวไปเป็นเวลา 16 วัน ศพไร้ศีรษะของเดโบราถูกพบบริเวณป่าเมืองซอลคัมห่างจากบ้านพักของเธอทางตอนเหนือของกรุงลอนดอนไปกว่า 300 กิโลเมตร ศีรษะของเธอถูกพบบริเวณใกล้เคียงในอีกไม่กี่วันถัดมา 1 ปีต่อมาการพิจารณาคดีฆาตกรรมเดโบราที่ศาลอาญากลางแห่งอังกฤษและเวลส์หรือที่เรียกกันว่าโอนเบลีได้เปิดเผยรายละเอียดอันน่ากลัวที่น้อยคนนักจะลืมได้ลง ดินนาเฮียอัยการอาวุโสได้สรุปคดีนี้ในห้องพิจารณาคดีที่ 12 เอาไว้อย่างกระชับและชัดเจนว่า เจมมามิเชลทำร้ายและฆ่าผู้ตาย จากนั้นนำศพไปเมืองซอลคัมโดยยัดไว้ในกระเป๋าเดินทางสีน้ำเงินขนาดใหญ่เพื่อทิ้งศพ ในการพิจารณาคดีที่กินเวลา2 สัปดาห์เจมมามิเชลวัย 38 ปีนั่งฟังอยู่หลังข้อกระจกในขณะที่ครอบครัวของเดโบราชมการพิจารณาคดีผ่านระบบวิดีโอลิงจากมาเลเซียอัยการอาวุโสเฮียกล่าวต่อคณะลูกขุนว่าคดีนี้มีแรงจูงใจก่อเหตุที่ชัดเจนนั่นคือเงิน มิเชลมาจากครอบครัวฐานะดีได้รับการศึกษาในโรงเรียนเอกชน โดยที่มารดาเคยทำงานในกระทรวงการต่างประเทศสหราชอาณาจักร เธอมีอสังหาริมทรัพย์ในออสเตรเลียซึ่งเป็นสถานที่เกิดของเธอและบ้านของครอบครัวในกรุงลอนดอนก็อยู่ในย่านที่อสังหาริมทรัพย์มีมูลค่าไม่ต่ำกว่า1 ล้านปอนด์ ข้อความสนทนาระหว่างเดโบราและมิเชลบ่งชี้ว่าเธอเชื่อว่าบ้านพักในปัจจุบันของมิเชลมีมูลค่าถึง 4 ล้านปอนด์ อย่างไรก็ตามบ้านหลังนี้มีสภาพทรุดโทรมและต้องได้รับการบูรณะ อัยการอาวุโสเฮียระบุว่าห้องต่างๆเต็มไปด้วยข้าวของและแทบจะเข้าไปใช้งานไม่ได้ ดูเหมือนเป็นบ้านของผู้ป่วยโรคชอบเก็บสะสมสิ่งของ ข้อมูลจากการพิจารณาคดีเปิดเผยว่าเดโบราเสนอเงิน 200,000 ปอนด์ให้มิเชลใช้ซ่อมแซมบ้านแต่เกิดเปลี่ยนใจในเวลาต่อมา ก่อนที่เธอจะหายตัวไปไม่นานหลังจากนั้น หญิงทั้งสองมองว่าตัวเองเป็นชาวคริสต์ที่ยึดมั่นในศาสนาและรู้จักกันที่โบสถ์ช่วงประมาณเดือนสิงหาคมปี 2020 อย่างไรก็ตามไม่แน่ชัดว่าทั้งคู่หันมาสนิทสนมกันได้อย่างไรแต่เดโบราเป็นผู้มีปัญหาด้านสุขภาพจิตขณะที่มิเชลซึ่งเป็นนักกายภาพบำบัดที่ศึกษาทางด้านการจัดกระดูกได้ให้คำแนะนำเรื่องสุขภาพและการเยียวยาทางจิตวิญญาณแก่เดโบรา เดโบราเป็นที่รู้จักในฐานะผู้มีจิตใจอบอ้อมอารีเป็นมิตรกับคนไร้บ้านและเปิดประตูรับคนที่ต้องการความช่วยเหลือ ในสายตาคนภายนอกหญิงทั้งสองดูเหมือนจะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน แต่เมื่อมีการพบศพของเดโบราและตำรวจเริ่มการสืบสวนคดีความจริงอันดำมืดก็ถูกเปิดเผยออกมา สารวัตรอิสวูดระบุว่ามีหลักฐานมากมายที่บ่งชี้ไปยังมิเชล กล้อง CCTV เผยให้เห็นภาพมิเชลเดินทางไปและกลับจากบ้านพักของเดโบราในวันที่เธอหายตัวไป และยังมีภาพสำคัญจาก CCTV ที่จับภาพขณะมิเชลเดินทางไปและกลับจากมณฑลเดวอน นอกจากนี้ตำรวจยังพบกระเป๋าเดินทางสีน้ำเงินที่มิเชลลากไปยังบ้านพักของเดโบราก่อนที่จะนำศพกลับไปเก็บไว้ที่บ้านของตัวเอง แล้วนำไปทิ้งที่มณฑลเดวอน การสืบสวนยังพบว่ามิเชลเปิดใช้งานหมายเลขโทรศัพท์ที่หยุดใช้งานไปแล้วของเพื่อนบ้านที่เสียชีวิตคนหนึ่งและนำโทรศัพท์ที่มีหมายเลขดังกล่าวไปใช้ในวันทิ้งศพเราสามารถพิสูจน์ได้ว่ามิเชลทิ้งโทรศัพท์ของตัวเองไว้ที่บ้านแล้วใช้โทรศัพท์ของเพื่อนบ้านที่เสียชีวิตในการเดินทางไปและกลับ การเข้าตรวจค้นบ้านพักของมิเชลทำให้ตำรวจค้นพบแรงจูงใจในการทรยศหักหลังและสังหารโหดเพื่อนครั้งนี้ สารวัตรอิสวูดระบุว่าตำรวจพบหลักฐานว่ามิเชลนำเอกสารส่วนตัวและเอกสารการเงินออกมาจากบ้านพักเดโบราเมื่อ 11 มิถุนายน ปี 2021 จากนั้นได้ปลอมแปลงพินัยกรรมของเดโบราเพื่อให้ตนเองเป็นผู้ได้รับทรัพย์สินของเธอมูลค่ากว่า 700,000 ปอนด์ในการพิจารณาคดีทนายความได้กล่าวต่อคณะลูกขุนว่ามิเชลจงใจใช้เอกสารเหล่านี้เพื่อผลประโยชน์แก่ตนเองสารวัตรอิสวูดระบุว่าการก่อเหตุอย่างใจเย็นและวางแผนมาเป็นอย่างดีของมิเชลนั้นน่าตกตะลึงและเป็นการกระทำอันชั่วร้ายอย่างแท้จริง การพิจารณาคดีมุ่งเป้าไปที่กระเป๋าเดินทางสีน้ำเงินที่มิเชลลากไปยังบ้านพักในกรุงลอนดอนของเดโบราโดยมีเป้าหมายที่จะสังหารและยัดศพเธอเอาไว้ข้างใน 2 สัปดาห์ต่อมามิเชลใช้ชื่อปลอมเช่ารถยนต์บรรทุกกระเป๋าใบดังกล่าวมุ่งหน้าไปยังมณฑลเดวอนเพื่อนำศพของเดโบราไปทิ้ง แต่ในช่วง2 สัปดาห์ที่มิเชลเก็บศพเดโบราไว้ก่อนจะนำไปทิ้งนั้นเธอแสดงให้เห็นว่าเป็นฆาตกรเลือดเย็นผู้ไม่รู้สึกสะทกสะท้านต่อสิ่งที่ได้กระทำลงไปด้วยการไปออกเดทที่สวนสัตว์ลอนดอนกับคนที่เธอพบในเว็บไซต์หาคู่ แม้จะวางแผนเป็นอย่างดีแต่มิเชลต้องเผชิญเหตุการณ์คาดไม่ถึงเพราะรถที่ขับนำศพไปทิ้งนั้นเกิดยางระเบิดขึ้นระหว่างทางทำให้เธอต้องโทรเรียกช่างไปช่วยเปลี่ยนยางช่างคนที่ถูกเรียกตัวไปเปิดเผยในเวลาต่อมาว่าได้กลิ่นแปลกๆออกมาจากรถของมิเชล และรู้สึกแปลกใจที่เธอให้เขาเอาล้อที่ยางระเบิดไว้ที่เบาะหลังแทนที่จะเป็นกระโปรงหลังรถมิเชลปฏิเสธให้การใดๆในการพิจารณาคดีโดยนับตั้งแต่ถูกจับกุมเมื่อ 6 กรกฎาคมปี 2021 เธอก็ปิดปากสนิทเรื่อยมา ในการพิจารณาคดีมีการเปิดเผยว่ามิเชลสำเร็จการศึกษาด้านวิทยาศาสตร์จากคิงคอลเลจมหาวิทยาลัยลอนดอนซึ่งรวมถึงหลักสูตรกายวิภาคศาสตร์ทำให้เธอมีทักษะในการชำแหละศพมนุษย์อย่างไรก็ตามไม่ชัดเจนว่าเหตุใดเธอจึงลงมือตัดศีรษะเหยื่อมิเชลเคยทำงานเป็นนักกายภาพบำบัดในออสเตรเลีย 7 ปีก่อนที่จะกลับมาอังกฤษในปี 2015 ซึ่งเธออาศัยอยู่กับแม่และพี่น้องผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งเธอมีความสัมพันธ์ไม่ดีนัก บุคคลเดียวที่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างในวันอันเลวร้ายของเดือนมิถุนายนปี 2021 คงมีมิเชลเพียงคนเดียวสารวัตรอิสวูดระบุว่าเราคงได้แต่สันนิษฐานถึงสิ่งที่มิเชลทำและแผนการของเธอ ตอนที่ถูกพบศพมีสภาพเน่าเปื่อยมากแล้วมิเชลจึงอาจเริ่มกลัวว่าจะมีคนล่วงรู้เรื่องศพเดโบราอย่างไรก็ตามเราอาจไม่มีวันรู้ได้แน่ชัดว่านี่ทำให้เธอตัดสินใจเอาศพไปทิ้งหรือไม่และเหตุใดเธอจึงเลือกเมืองซอลคัม สารวัตรอิสวูดกล่าวสิ่งที่ชัดเจนก็คือมิเชลมองว่าโอกาสที่จะได้เงินซึ่งเธอกำลังต้องการอย่างมากนั้นได้หลุดลอยไปจึงตัดสินใจทำร้ายและฆ่าหญิงผู้อ่อนแอเพื่อผลประโยชน์ของตนในอาชญากรรมที่แสนเลวร้ายศาลอังกฤษสั่งจำคุกตลอดชีวิตนักกายภาพบำบัดหญิงฐานฆาตกรรมเพื่อนชาวมาเลเซียหวังฮุบสมบัติ จบไปแล้วกับคดีฆ่าเพื่อนเพื่อหวังสมบัติถือว่าเป็นคดีที่โหดร้ายมากเพื่อนๆสามารถร่วมพูดคุยแสดงความคิดเห็นกันได้ที่กล่องคอมเมนต์นะคะหากคลิปวิดีโอนี้มีข้อผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยค่ะฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ปลาจมและกดติดตามด้วยนะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ